สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สวัสดีกันนะคะเจอกันกับคุณครูแตนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาฝึกนับ1ถึง20 กันนะคะ เราไปฝึกนับกันเลยนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 มี 1 กับ 0 11 มี 1 กับ 1 12 มี 1 กับ 2 13 มี 1 กับ 3 14 มี 1 กับ 4 15 มี 1 กับ 5 16 มี 1 กับ 6 17 มี 1 กับ 7 18 มี 1 กับ 8 19 มี 1 กับ 9 20 มี 2 กับ 0เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมคุณครูแตนนับ 11 มี 1 กับ 1 12 มี 1 กับ 2 13 มี 1 กับ 3เพราะว่าจะให้เด็กๆง่ายต่อการจำนะคะ คุณครูแตนบอกว่า 11 มี 1 กับ 1 มี 1 เลข 1 กับเลข 1 ต้องเป็นเลข 11 แน่นอนเลย เลข 1 กับเลข 2 มี 1 กับ 2ต้องเป็น 12 แน่นอนเลย ง่ายต่อการจดจำนะคะ และง่ายต่อการเขียนด้วยนะคะ เด็กๆในอนาคตเด็กๆก็จะได้ฝึกเขียนตัวเลขกันนะคะ แล้วทีนี้เด็กดีอย่าลืมฝึกนับตัวเลข1ถึง20 มานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ